ไม่ต้องอายคนค่ะ พามาเข้าสังคมได้
ทุกคนสามารถสร้างคุณค่าได้ถ้ารู้ว่าตัวเองชอบอะไร
เปิดหน้าต่างเปิดออกมาปุ๊บคุณจะเห็นดวงดาวที่อยู่นอกหน้าต่าง
จุดประกายให้กับเด็กๆหลายๆคนได้มีพลังในการสู้ต่อไป
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่คนละไม้คนละมือกับผมเข้มมณฑลดำเนินรายการนะครับวันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาดูกิจกรรมที่น่าสนใจเพื่อเป็นการส่งเสริมทักษะศักยภาพให้กับผู้พิการนะครับมีชื่อโครงการว่าหน้าต่างแห่งดวงดาวเดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างตามไปดูครับ
โอ้ทะเลแสนงามดีดาดาฟ้าสีครามสดใส ดีดาดามองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมีอีกหนึ่งโครงการนะครับซึ่งเป็นโครงการเพื่อเสริมสร้างพลังคนพิการมีชื่อโครงการที่น่าสนใจว่าหน้าต่างแห่งดวงดาวซึ่งวันนี้ผมอยู่กับผู้ที่ดูแลโครงการนี้นั่งอยู่ใกล้ๆผมแล้วนะครับท่านนายกสวัสดีด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสุชาติโอวาทวรรณสกุลนะครับเป็นนายกสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยครับครับ
หน้าต่างแห่งดวงดาว
ครับ
แนวคิดเป็นยังไงบ้างครับนายก
กลุ่มคนพิการทางด้านสติปัญญาเนี่ย
ครับ
พ่อแม่มักจะมีแนวคิดไม่ไม่กล้าพาลูกจากบ้านก็จะขังอยู่กับบ้านเพราะฉะนั้นพวกผมเนี่ยมีหน้าที่ไปเคาะประตู ให้เขาพาลูกออกจากบ้านให้ได้งั้นผมคิดว่าบางคนเนี่ยอาจจะใจยังไม่เปิดกว้างโอเคขอเปิดหน้าต่างให้เราได้เข้าไปรู้จักลูกของคุณก่อนได้ไปสัมผัสเปิดออกมาปุ๊บคุณจะเห็นดวงดาวนะครับที่อยู่นอกหน้าต่างแต่ถ้าเกิดคุณออกมาในวงกว้างมากขึ้นคุณจะได้ความรู้จากเพื่อนๆนะครับหลายจังหวัดหลากหลายกันไปบางครั้งลูกเราจะเก่งกว่าคนอื่นก็ได้อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นเขา
ครับผม อืม อืม อืม
ชื่อภาษาอังกฤษเนี่ย Window of Influencer ก็คือตอนนี้กระแสโซเชียลมีเดียเนี่ยกำลังดังจุดเริ่มต้นของพ่อแม่เนี่ยก็ควรที่จะเริ่มต้นจากการที่ทำโซเชียลมีเดียจากบ้านก่อนก็ได้
ครับ ครับ ครับผม
ถ่ายรูปน่ารัก moment ที่ดีๆกับลูกนะครับออก TikTok เราจะทำยังไงให้มันเกิดกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ขึ้นเราก็เลยนำคนที่เก่งๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจาก
อืม
TikTok ดังๆในยูทูบเบอร์ต่างๆเหล่านี้มาสอนพวกเราเรายังสอนเรื่องศิลปะการเดินแบบดนตรีละครละครมาค้นหาศักยภาพความรู้ของเด็กตรงนี้นะครับเราจะดึงความสามารถของเขาออกมาให้ได้ ยุทธศาสตร์ของเราเนี่ยคือเราต้องการที่จะสร้างซอฟต์พาวเวอร์สำหรับกลุ่มสติปัญญาของเราขึ้นมา ต่อไปเด็กๆเหล่านี้ก็จะได้รับการจ้างงานคนพิการเพิ่มมากขึ้นเพราะสมัยก่อนมันอยู่ในมุมอับอะมันมีกำแพงหนึ่งกั้นสูงเรามากเราก็คิดว่าเราจะต้องโดดข้ามกำแพงเนี่ยไปให้ภายนอกเขาได้เห็นความสามารถของเราให้ได้
อืม ครับ
แม้การจ้างงานก็จะเกิดขึ้นการเรียนหนังสือก็จะเกิดขึ้นการเข้าสู่สังคมก็จะมีมากขึ้นการยอมรับในสังคมว่าลูกเราก็เป็นคนเหมือนคนธรรมดาทั่วไปเดินไปในท้องถนนเดินไปตามห้างได้ปกติเลย
แล้วในอนาคตครับท่านนายกมีแนวโน้มในการเสริมสร้างพลังคนพิการให้ให้เข้มแข็งเนี่ยจริงๆแล้วมีโครงการอะไรต่อๆไปในอนาคตบ้างไหมครับ
โดยเฉพาะโครงการเรื่องการจ้างงานคนพิการเนี่ยผมจะเห็นเป็นหัวใจสำคัญที่สุดคนพิการได้เงินแสนสองเนี่ยต่อปีเนี่ยเดือนละหมื่นกว่าบาทเนี่ยเขาอยู่ได้สบายเลยนะโครงการอันดับสองก็คือเสริมสร้างอาชีพเขาเดี๋ยวเราจะมีการประกวดแข่งขันทำอาหารนะครับทำอาชีพต่างๆเพิ่มขึ้นมานะครับรวมถึงเราก็จะทำสอนให้ทำ
อืม
social enterprise นะครับซึ่งอันนี้ก็จะทำให้อาชีพเขาถาวรมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีเงินได้แบ่งปันสังคมได้ด้วยเปลี่ยนจากที่เคยคิดว่าเด็กเหล่านี้เป็นภาระในครอบครัวเนี่ยน้องเหล่านี้เป็นพลังในครอบครัว
เออ ครับ ปัจจุบันหน้าต่างแห่งดวงดาวตรงนี้ดำเนินการไปถึงขั้นไหนบ้างครับนายก
ก็ตอนนี้ทำมาถึงซีซั่นสามแล้วนะครับเราจะมีทั้งหมดหกซีซั่น
เออ ครับ
พอเสร็จปุ๊บเราก็จะไปจัดงานโชว์นะอีเวนต์ใหญ่เลยนะครับที่ห้างเซ็นทรัล
เป็นการดึงศักยภาพของน้องๆที่เป็นผู้ป่วยสติปัญญาให้กลับมามีศักยภาพในสังคมนะครับมีโอกาสทำงานมีโอกาสได้ค่าขนมไปเลี้ยงดูตัวเองหากใครเก่งนี่มีโอกาสได้ทำงานในองค์กรหน่วยงานต่างๆด้วย
ครับ ครับ ได้ แล้วก็เราก็จะทำเรื่อง
เออ
TikTok เนี่ยนะครับให้โด่งดังเอาน้องเหล่านี้นะครับให้คนรู้จักมากขึ้นนะครับทำยังไงได้ให้มันคลิปเป็นกระแสให้คนรู้จักมากขึ้นนะครับให้คนมียอดวิวสูงขึ้นเนี่ยอันนี้คือเป็นงานของเราที่จะทำหน้าต่างแห่งดวงดาวด้วย
ครับผม อืมครับผมอยากให้นายกช่วยฝากประชาสัมพันธ์ถึงสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทย
ครับ
มีภารกิจอย่างไรต่อไปในอนาคตบ้างครับ
ก็คือก็อยากจะเน้นไปที่ครอบครัวนะครับคนพิการนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าคนเนี่ยนะครับที่เป็นคนพิการทางด้านสติปัญญาเนี่ยนะครับเราอยากให้เขาเปลี่ยนแนวคิดใหม่นะครับว่าลูกนะครับไม่ได้เป็นภาระเลยนะครับจริงๆแล้วถ้าเราส่งเสริมนะครับดึงความสามารถเข้ามาจะเป็นพลังที่ดีในครอบครัวแล้วก็รวมถึงสังคมภายนอกด้วยนะครับที่เราพยายามเชิญดาราเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าเป็นผู้ประกอบการนะครับให้เปลี่ยนแนวคิด
ครับ
หันกลับมาปฏิบัติตามกฎหมายนะครับอย่าหลีกเลี่ยงกฎหมายเลยนะครับหรือส่งเงินเข้ากองทุนเป็นสิ่งที่ง่ายนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถช่วยให้คนพิการมีงานทำมีรายได้นั่นแหละเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านผู้ประกอบการมีความสุขแล้วสังคมอยู่อย่างมีความสุขได้ครับ
ก็หวังว่าอนาคตต่อไปนะครับโครงการนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นเป็นจุดประกายให้กับนักเด็กๆหลายๆคนได้มีพลังในการสู้ต่อไป
ครับครับ
นายกครับช่วงนี้มีอะไรอยากฝากถึงหน่วยงานที่เข้ามาช่วย support มาดูแลทางสมาคมบ้างไหมครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับภายใต้ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับสนับสนุนทำให้เราทำกิจกรรมต่างๆนะครับได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำให้ การทำงานของเราเนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพ คนที่มาร่วมสัมมนาก็ได้เปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนความคิดต่างๆไปนะครับก็ทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นตามสโลแกนของกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการเลยครับ
วันนี้ขอบคุณท่านสุชาติโอวาทวรรณสกุลครับนายกสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยที่มาให้ข้อมูลดีๆแบบนี้กับโครงการหน้าต่างแห่งดวงดาวขอบคุณท่านนายกอย่างสูงด้วยครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับอีกหนึ่งท่านนะครับซึ่งเป็นผู้ปกครองซึ่งนำน้องๆนะครับมาเข้าโครงการกับหน้าต่างแห่งดวงดาวนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อจิราพรเกงกินะค่ะ
มะพาน้องชายมาน้องชายเป็นเป็นดาวน์ซินโดรมใช่ไหมครับ
พามาที่นี่รู้สึกว่าเขาชอบมากค่ะ แล้วก็เขามีความสุขจ้าก็ดีใจด้วยค่ะ คนที่มีลูกพิการอยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ต้องอายคนค่ะ พามาเข้าสังคมเขาจะได้พบเพื่อนๆ แล้วก็กลับไปเขาจะได้มีความรู้ใหม่ๆ
ครับผมขอบคุณมาด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับอีกหนึ่งท่านนะครับซึ่งเป็นช่างภาพระดับประเทศเลยสวัสดีนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ
เข้ามาร่วมกับโครงการของหน้าต่างแห่งดวงดาวได้ยังไงครับพี่
โครงการนี้เป็นโครงการที่นำศิลปินกลุ่ม แอล จี บี ที มาทำค่ายแฟชั่นและศิลปะสอนน้องๆเด็กดาวน์ซินโดรม
อืมอืม
ครับ เราใช้ศิลปะในการยกศักยภาพเด็ก คือนำสิ่งที่เขาชื่นชอบมาพัฒนาเป็นความสามารถ แรกๆน้องพูดไม่รู้เรื่องเลย
อืมอืมอืม
พอแบบน้องเริ่มรู้ว่าตัวเองอ่ะชอบแฟชั่น พัฒนาการก้าวกระโดดเลยครับ พอน้องเต้นได้น้องก็เริ่มใช้ความสามารถน้องอ่ะมาทำประโยชน์ให้กับคนอื่นด้วย รวมเป็นกลุ่มกลุ่มเต้น
อืมอืม
กลุ่มเต้นแล้วก็เปิดหมวกแล้วก็นำรายได้มาให้เด็กคนอื่นๆในโครงการด้วย
อืม
เป็นโครงการที่เรารู้สึกว่าทุกคนสามารถสร้างคุณค่าได้ถ้ารู้ว่าตัวเองชอบอะไร แล้วก็พัฒนาความสามารถนั้นนะมาเป็นแบบสิ่งหนึ่งที่ขับเคลื่อนสังคม
ครับ
เราเคยถามว่าพ่อแม่น้องๆว่าเราอยากได้อะไรจากสังคม เขาบอกว่าที่เขาอยากได้ได้รับก็คือหนึ่งโอกาสสองความเท่าเทียมกันรู้สึกว่าถ้าเราได้โอกาสแล้วความพัฒนาหรือศักยภาพนะมันจะเริ่มต้นจากจุดนี้ครับ
ครับ
นี่คือเป็นส่วนหนึ่งของลายลายลายวาดของน้องๆนะครับ
ครับ อ๋อนี่คือน้องๆทำใช่ไหมครับพี่
เป็นลายวาดของน้องแล้วก็มาพัฒนาเป็นแบบ แฟชั่น
วันนี้ขอบคุณคุณพี่สุรภูอย่างสูงด้วยนะครับพี่
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เปลี่ยนแนวคิดใหม่ว่าลูกไม่ได้เป็นภาระเลย ถ้าเราส่งเสริมดึงความสามารถเข้ามาจะเป็นพลังที่ดีในครอบครัว